และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆแบบสดๆก่อนใครนะครับก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น twitch dot tv slash znebtv นะครับหรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับผม live stream สองที่ทุกวันนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม อยากกินแมวขอทานได้ไหมขอทานเลยเหรอ เป็นนักศึกษาดีๆไม่ชอบอยากเป็นขอทานซะแล้ว ชอบมากกล่องยุทธ ชอบเจง โอ้ด่านนี้ด้วย
ยีเบนซ์
ขอผีตู้ได้ไหมครับ ตัวมันเก่งไหม
ขอบคุณด้วยหนึ่งร้อยครับได้ครับตัวเก่งไหมเหรอ ไอเรียวเจถ้าด่านนี้ถ้ามันรอบมึงรับผิดชอบด้วยนะไอสัตว์ทำยังไงเนี่ยด่านนี้ไม่มี perk เนี่ยเล่นยากนะ เก่งไหมเดี๋ยวมันกำลังจะเก่งครับแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ รอดสี่ให้สองร้อยเอางั้นกูปล่อยจอยเลยนะ กูไม่สนใจหรอกจริง ให้จริงเปล่า กูไม่เล่นแล้วเนี่ยกูไปเดี๋ยวกูเดินไปเข้าห้องน้ำละ อันซับอ้าว กูผิดอะไรเนี่ย หายใจดังอะเดี๋ยวเราอะ ตั้งใจเล่นดีอะเม็ดเยอะ งั้นค่าสี่ได้สองร้อย ดีวะ ข่วยเอ้ย ตกรูตกหลุม อ๋อ แม่งเอ้ย มันเจ็ดสิบสองใส่กูอ่ะ ผีตู้ตอนนี้มันยังไม่ค่อยเก่งครับเดี๋ยวเดี๋ยวแต่มันจะอัพแพดละวันที่ยี่สิบเท่าไหร่นะแพดมาวันไหนนะยี่สิบเจ็ดมั้งครับคุณแอนโนนิมัส แล้วเราบิงกลับไปปุ๊บมันจะวิ่งมาพอดี ดูนะ คุยเย็ดแม่เสี่ยวแดกเลยสัตว์ช็อตนี้เขินเลยมั่วซั่ว ไอ้เหี้ยแว่นไม่วิ่งมาด้วยซ้ำ ไอ้เหี้ยแว่นอยู่นี่ เอ้าแล้วใครไปช่วยไอ้นั่นวะ โอ้ balance เก็บสี่ละเกมนี้หวานเจี๊ยบ อ้าวไปไหนวะ โอ้ คมมาเดี๋ยวประเด็นนะช็อตเนี้ย แทงหลัง อ่าไม่มีสวย รีไซเลนฮิวเก้าเก้า อืมแม่งมันจะมันจะแม่นอะไรขนาดนั้นวะ วู้ มัน จะมาเดาทางเก่งอะไรขนาดนั้นวะเบล เอ้าแล้วเอ้าไปไหนอ่ะ เอ้า มันมันจะอะไรขนาดนั้นล่ะ ปวดฉี่ก็มันแอบอ่ะให้มันให้กูทำไงอ่ะ มันแอบอ่ะ เย็ดแม่จ่ายคมจัดช็อตนี้ รอดหนึ่งก็นับเหรอเอ้ยรอดหนึ่งไม่นับลงหลุมไม่นับดิ ต่างประเทศเขาคิดกันอย่างนี้นะ ลงหลุมไม่นับว่ารอดนะ อืม ลงหลุมเขานับว่าคิวสเต็กไม่หลุดนะ เขานับกันอย่างนี้นะลงหลุมอะ โอ้ยเฮียแล้วจะหายังไงอะด่านเนี้ย ไอ้แว่นอยู่ห้องน้ำมั่วไปเรื่อยอยู่นี่ไอ้สัส เรียบร้อยละ donate ได้เลยน้อง donate ได้เลย donate ได้เลยน้อง ไอ้เหี้ยเตียนดูดิต่อให้มันเป็น ต่อให้มันไม่ได้ใส่ perk อะไรเลยก็ตามแต่นะแต่มันก็คือ Nurse อะ get ปะ skill ในการ skill ของมันมันสามารถทดแทน perk ถ่วงเกมได้อะ ทุกคนนึกภาพออกไหม ลองนึกภาพแบบว่าเป็นตัวเดินเนี่ย ไม่ได้หรอกแบบเนี้ย ใช่ แต่พอมันเป็น Nurse มันแบบ มันแบบมันกลบมันกลบข้อเสียด้านอื่นได้อะอืมสวัสดีครับกอซิล่าสวัสดีครับหนักใจนะสวัสดีน้องออนอยู่ครับ
พีเบนซ์
รักเพรียว
รักเพียวเฮ้ยบอกรักอันนี้หรอเป็นไอ้น้องนัทเหรอ